ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดว่นครับวันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มารีวิวรีวิวให้ดูบรรยากาศยามเช้าๆครับนี่ครับ การใส่ปุ๋ยครับ นี่ครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมครับ เบิร์ดว่างๆวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่าง
ไหนได้ไหม
อะไร
นี่ ข้าวสวยมากครับนี่ครับ
ใจเย็นกันเลยพี่
หลังจากตัดใบหญ้าออกใบข้าวออกครับ
นายต้องตอบแชทมันก่อนไม่งั้นจะโดน
นี่ครับ
เตะ
ไข่ ตบเช็ดไข่ ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดว่นครับวันนี้เราก็มา ตัดใบข้าวครับนี่ครับ ที่ข้าวมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเกิดครับ ข้าวมันจะตายเราก็ตัดออกครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็ที่เราตัดออกเมื่อกี้ครับนี่ครับ ข้าวก็จะประมาณประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็ที่เราตัดออกเหมือนกันครับนี่ครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ ผมซูมให้ดูครับ นู้นครับอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเดิน ให้รีวิวให้ชมครับนี่ครับ อ่าบรรยากาศยามเช้าๆครับ นี่ครับ ฝนก็ไม่ค่อยตกครับนี่ครับ น้ำก็พอมีอยู่บ้างครับ นี่ครับ สุดจัดครับฝั่งนู้นก็ กำลังตัดอยู่ครับนี่ครับ นี่พี่น้อง ซูมให้ดูครับอันนี้ก็ ตัดก็ประมาณประมาณนี้ครับข้าวไหนที่มัน ข้าวตรงไหนที่มัน ที่มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวไหนที่มันจะตายเราก็ ตัดออกครับนี่ครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างสวยงามครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ บางเจ้าก็ยังไม่ได้ตัดครับ นี่ครับ บางบางเจ้าก็ยังไม่ได้ตัดครับซึ่งจากว่าเขาก็ไม่มีเวลาเขาน่าจะไม่มีเวลามาตัดครับนี่ครับ ฝั่งนู้นยังเหลือเยอะอยู่เลยครับนี่ครับ นี่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ